เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของการประกาศสละราชสมบัติของกษัตริย์ฮวน คาร์ลอสอย่างเป็นทางการวันอาทิตย์ที่วันที่ 2 มิถุนายนนี้ขอเชิญคุณย้อนดูเหตุผลที่ทำให้กษัตริย์องค์ก่อนสละราชสมบัติ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2014 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วอดีตผู้นำรัฐบาลสเปนมาริอาโน ราฮอยประกาศทางโทรทัศน์ว่ากษัตริย์ฮวน คาร์ลอสจะสละราชสมบัติเพื่อให้เจ้าชายเฟลิเป้พระราชโอรสของพระองค์ขึ้นครองแทน โอกาสที่จะย้อนดูเหตุผลที่ทำให้กษัตริย์องค์ก่อนสละราชสมบัติประการแรกคือสุขภาพของพระองค์ที่ทรุดโทรมมานานหลายเดือนแล้ว ที่จริงแล้วในปี 2012 พระองค์ได้เข้ารับการผ่าตัดสะโพก จากนั้นก็ติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณข้อเทียมที่ปลูกถ่ายไว้ การเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอีกครั้งในเดือนกันยายน 2013 ในช่วงต้นปี 2014 ดูเหมือนว่าฮวน คาร์ลอสจะยังไม่สามารถควบคุมสติได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างที่เขากำลังกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถพูดติดขัดได้ อีกเหตุผลหนึ่งที่บังคับให้เขาต้องสละราชสมบัติคือเรื่องอื้อฉาวมากมายที่เกิดขึ้นกับราชวงศ์สเปน โดยเฉพาะเรื่องการเงินอดีตกษัตริย์ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายครั้งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย เช่นในปี 2012 เมื่อเขาไปซาฟารีในบอตสวานาด้วยเงิน 30,000 ยูโรท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจในสเปน สิ่งที่ยากที่สุดที่ประชาชนจะยอมรับได้ก็คือการที่เขาเข้าร่วมการล่าช้างระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ในเวลาเดียวกันความสัมพันธ์ลับๆของเขากับโครินนา ลาเซ่นคนรักของเขาซึ่งเป็นชาวเยอรมันก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เมื่อพวกเขาแยกทางกันหลังจากคบหากันมาตั้งแต่ปี 2004 ฮวน คาร์ลอสก็ส่งเงิน 65 ล้านยูโรให้เธอ จำนวนเงินที่น่าตกใจยิ่งกว่าสำหรับชาวสเปนที่ต้องรัดเข็มขัดทุกวัน การลี้ภัยโดยถูกบังคับหลังจากครองราชย์มาเป็นเวลา 39 ปี และสำหรับเธอคริสติน่าลูกสาวของฮวน คาร์ลอสก็ตกเป็นเป้าหมายของเรื่องอื้อฉาวเช่นกัน หลังจากถูกฟ้องร้องในข้อหาฉ้อโกงภาษี และถูกสงสัยว่ายักยอกเงินของรัฐไป 6 ล้านยูโร พร้อมกับอินากีอูดังการินคู่รักของเธอ เพียงพอที่จะทำให้ชาวสเปนโกรธแค้น ซึ่งในเดือนมกราคม 2014 มีถึง 62% ของผู้ตอบแบบสอบถามที่หนังสือพิมพ์เอล มุนโดเชื่อว่ากษัตริย์ควรสละราชสมบัติ จำเป็นต้องรอจนถึงวันที่ 18 มิถุนายนของปีนั้น ซึ่งเป็นวันที่ฮวน คาร์ลอสลงนามสละราชสมบัติเพื่อให้กษัตริย์สละราชสมบัติหลังจากครองราชย์มาเป็นเวลา 39 ปี และเพื่อให้พระราชโอรสของพระองค์ขึ้นดำรงตำแหน่งแทนในวันรุ่งขึ้น การที่อดีตกษัตริย์ได้รับความนิยมลดลงอย่างมาก ทำให้พระองค์ต้องหลบหนีออกจากประเทศไปที่กรุงอาบูดาบี ประเทศซาอุดีอาระเบียในปี 2020 โดยพระองค์จะไม่ทำให้ราชวงศ์ต้องแปดเปื้อนอีกต่อไป